สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ FC แฟนช่องวันนี้ก็อยู่กับเซียนขอนแก่นเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ สำหรับ วันที่ 9 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับการวางแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็คือวางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอย แต่ต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆ เลขเด็ดๆหวยดังๆ จากทางช่องนะครับ ก่อนที่จะไปวางแนวทางวันที่ 9 เดือน 8 นะครับ เซียนขอนแก่นก็จะขอสรุปแนวทางวันที่ 8 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับผม <coughs> ขออภัยนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับก็คือ เซียนขอนแก่นก็จะเน้นไปที่ลาวสตาร์เฉพาะกิจนอยมัดรวม ลาวดาวโจนปกติดาวโจน VIP นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะครับดูไปพร้อมๆกัน สำหรับผลของวันที่ 8 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับ เด่นวิ่งรูดนะครับประจำวันที่ 8 เดือน 8 เด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ เด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดวิ่งรูด 7 วิ่งรูด 8 เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 8 นะครับ สำหรับท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับ 8 กับ 7 นะครับเด่น 8 กับ 7 นะครับจับคู่ชุดเด่นได้ 1 ชุดนะครับก็คือ 8 7 ส่วนเบิ้ลก็คือ 8 8 นะครับ 7 7มาจับคู่กันเลยนะครับจับคู่ก็คือ 8 0 8 1 8 2 8 3 8 4รอง 7 ก็คือ 70 71 72 74 73 74 นะครับ สำหรับตัวรองก็คือ 7 นะครับ ตรงกลางนะครับเซียนขอนแก่นก็บอกทุกคลิปนะครับตรงกลางกันทุนนะครับกันทุน ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะได้รับข่าวสารดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่องนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับผม สรุปกันเลยนะครับสรุปกันเลยไม่ต้อง เสียเวลานะครับลาวสตาร์นะครับบน749ล่าง00นะครับบน749ล่าง00ลาวสตาร์เวลา 15:30 น.ก็เข้าไปที่วิ่ง7นะครับเข้าไปที่วิ่ง7นะครับ เจาะ 74 แต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับ มา 749 ก็ถือว่าไม่เข้านะครับ ถือว่าไม่เข้าก็มาแค่วิ่ง 7 นะครับ แค่วิ่ง 7 มาดูเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจบน 355 ล่าง 17 นะครับ เฉพาะกิจก็เข้าไปที่วิ่ง 7 อีกนะครับ เฉพาะกิจ เข้าไปที่วิ่ง 7 นะครับ จับคู่นะครับ ชุดเด่นเซียนขอนแก่นจะไปให้ที่ 71 นะครับ มา 17 นะครับสำหรับเฉพาะกิจ ครับเฉพาะกิจนะครับ ก็มาดูกันต่อ นะครับผม นอยกาชาดนะครับนอยกาชาดถ้าใครนำไปเล่นก็ เซียนขอนแก่นก็จะสรุปผลให้นะครับ นอยกาชาดนะครับ บน 558 ล่าง 28 นะครับ กาชาดก็เข้าไปที่ วิ่ง 8 นะครับ กาชาดวิ่ง 8 จับคู่นะครับ 28 นะครับ จับคู่ 82 มา 28 นะครับ จับคู่ 82 มา 28 นะครับ สำหรับนอยกาชาดมาดูกันต่อนะครับนอยรอบพิเศษนะครับนอยรอบพิเศษ บนนะครับ 295 ล่าง 92 วันนี้แนวทางของเซียนขอนแก่นหลุดไปนะครับ หลุดไป ก็ มาดูกันต่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับ นอยรอบพิเศษนะครับ หลุดไปนะครับผมก็มาดูรอบปกตินะครับ รอบปกติบนนะครับ 766 ล่าง 80 นะครับ บน 766 ล่าง 80 นะครับ บนก็เข้าไปที่วิ่ง 7 นะครับ ปกติ เข้าไปที่วิ่ง 7 นะครับ ส่วนล่างนะครับ จับคู่เน้นๆไปเลยนะครับ จับคู่เน้นๆไปเลย ล่าง 8 5 5 8 นะครับ มาดูเลยครับ มาดูเลยผมก็ จะเสนอเป็นแค่แนวทางให้ดู นะครับ ต่อไปก็เป็น นอยรอบ VIP นะครับนอย VIP บนนะครับ 033 ล่าง 22 นะครับ บน 033 ล่าง 22 สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ สรุปผลวันนี้นะครับก็ไปที่VIP หลุดไปนะครับ ก็มาดู กันต่อนะครับสำหรับแนวทางวันที่ 9 เดือน 8 พ.ศ. 2566 นะครับ มาดูกันเลยนะครับเสนอเป็นแค่แนวทางนะครับผมเสนอเป็นแค่แนวทาง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 9 เดือน 8 นะครับ นะครับมาดูกันต่อ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 9 เดือน 8 นะครับเด่นวิ่งรูดก็คือ 5 กับ 4 นะครับ จับคู่ชุดเด่น 1 ชุด จับคู่ชุดเด่นเท่ากับ 1 ชุดนะครับ ส่วนเบิ้ลก็คือ 5 5 4 4 นะครับ 5 5 4 4 สำหรับสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะครับวิ่งรูดที่วิ่งรูด 5 นะครับ วิ่งรูด 4 เซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 5 ท่านใดที่มีทุนเยอะก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับมาดูกันต่อเลยจับคู่นะครับ เด่นวิ่งรูด 5 นะครับจับคู่ไปที่ 57 58 59 50 แล้วก็ตามมาด้วย 51 57 58 59 50 51 แล้วก็รอง 4 นะครับ จับคู่ 47 48 49 40 แล้วก็40 แล้วก็คือ 41 ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ 41 นะครับ 41 47 48 49 40 แล้วก็ 41 นะครับเจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูด 5 นะครับเจาะเน้นๆ ไปที่ 57 58 50 51 ส่วนรอง 4 นะครับก็เจาะไปที่ 47 48 40 แล้วก็ 41 นะครับ นะครับ 41 นะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับแคปหน้าจอแคปได้แคปเลยนะครับแคปได้แคปเลย หรือท่านใดนะครับ อยากเข้าไปให้กำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ ก็เข้าไปที่ใน ช่องเซียนขอนแก่นนะครับ พิมพ์ภาษาไทยเข้าอยู่ไป YouTube นะครับ เข้าไปใน YouTube พิมพ์ภาษาไทยบอใบไม้สระอี ทอทหารสระอีนะครับ แล้วก็ จุดนะครับ C H A N N C H A N N E L นะครับ อ่ะ BT Channel นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลย อยากจะให้เสียงกำลังใจเซียนขอนแก่นนะครับ หลังจากที่พิมพ์ BT Channel เข้าไปนะครับ สะกดภาษาไทยนะครับบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็จุด C ตัวใหญ่ H ตัวเล็ก A N N E L นะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ สำหรับนะครับ นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับอ๋อ พรุ่งนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ มีลาวพัฒนาด้วย อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกัน วันที่ 9 เดือน 8 พ.ศ. 2566 ครับ แนวทาง ลาวพัฒนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ นะครับผม แคปได้แคปเลยนะครับ แคปได้แคปเลย เรามีนัดพบกันกับลาวพัฒนานะครับ วันที่ 9 เดือน 8 พ.ศ. 2566 ครับ